สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับ คลิปนี้ก็ นี่ครับพามาดู ลูกปืนคันท้ายใครที่แตกบ่อยนะ ก็ นี่ครับดัดแปลงเอานะ เมื่อก่อนมันจะเป็นลูกปืนตัวหนอนแบบนี้นะ เนี่ยประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้มาประยุกต์ใช้ แบบนี้ครับ สามตัว ตัวนี้มันเป็นของ ผันพรวน ใบยี่สิบสี่นะครับของตราช้างนะ แล้วก็ เอามาดัดแปลงครับทำเป็นสามตัวตัวนี้เป็น ลูกปืนเบอร์ หกสองศูนย์เก้านะ ตัวนี้ไม่ทราบเบอร์ครับช่าง ไปเก็บลูกปืน ตามพวกร้าน ของเก่ามาขายให้นะ เอาตัวละร้อยเอง มันช่างทำให้นะ ตัวนี้มันรวมนะครับมันจาระบีมันมาไม่ถึงเพราะว่า เพราะว่าหัวอัดจาระบีอ่ะมันมันจะตรงกับลูกปืนเนี่ย ที่เขาเขากลึงข้าง ตัวข้างนอกครับกลึงมาข้างในให้ใส่ได้สองตัวนั่นแหละ ทีนี้มันไปตันหัวจาอัดจาระบีก็เลย ไม่มีจาระบีครับลูกปืนมันหลวมก็เลยเนี่ยเปลี่ยนใหม่ กลัวมันเสียกลางหน้างานนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีใส่กันเลย อันดับแรกก็ใส่ลูกปืนตัวในนี่ก่อนนะ
គោះជួលទៀតផានដាក់ស៊ីនបង
อืม เจียงไว้ลุงกี่
ពីទៅវាទំពី
แต่ตอนกลัวใจเงี้ยหลัง
ទៅដល់ ដល់បនវីណូតិចគេ
แล้ว อ่ะโอเคได้แล้ว แล้วก็โบกจาระบีสักนิดหนึ่ง จาระบีก็หมด อ่ะโอเคครับไม่ต้องมาก ซีน ซีนพอบดูด้วยหน่อย ซีนก็เก่ามากเลยครับผม หืมไม่เห็นเลยเฮ้ย
លលីមាត់សភាបដិស៊ីធម្មតាដាក់តណែន
ដាក់នេះច្រកដែរទៅ
ពូលឹក
រត់សំតាន់តឹងដែរ
តាំងថ្ងៃថ្មីណោះ
យ៉ាតែតនដាក់មិញហ្នឹងមានអីទេមកហើយ
ជួនទៀតទៅ
มึงนี่
มึงnày đỏ lên chanh
โอ้ย
ដាច់
ค้อนมาตีครับเพื่อความชัวร์คอนโปน อ่ะไกลๆหน่อยจะได้มองเห็นหน่อย
ก็เราสักเตียเลย
<laughs> ต่อไปก็ใส่ลูกปืนสองตัวครับ โอ้หนักมาก จับเลย
โอ้ปันสลิง
อืมท่านท่านทีมซ้ำอ่าโนเกียซีเอ็มที
เกล
อืม ย้อนซีเอ็มทีแล้วมันนี่เลยแบบ มัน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 นี่ใช่
นี่คือ
มันมันคือ
มีดิ
อ่ะหมด
เกลียว คุณดีมุมโยนเลย คิดมัน มันก็ได้ จีนู้ มีมันชกเลย bảo vệ thế เราทำมาเพื่อสิ่งนี้
โอเคครับต่อไปก็นี่ น็อต เกลียวนี่กลึงใหม่นะเมื่อก่อนมันรูดหมดแล้ว ช่าง ขี้เกียจครับเชื่อมให้เลย <laughs> ตอนนั้นมันรีบด้วยนะ งานมันเร่งครับก็เลยเชื่อมเอาไม่ได้ทำเกลียว ด่าดูอ่ะ
อืม
สลัก
ยังกับน้ำมันบ้าน ตรงนี้นี่วิ่งจริงนะหนูวิ่งจะจ่า
ทุ่มทุ่มจึง
อือ
ทุ่มจึงหรอ
กระปุกจัง
อืม
กระจัง กูตรึ เยอะเลย อ่ะเบย เป็นกลาง
បានបានយ៉ាងហ្នឹងទេ
นี่นังดักลวดเชื่อมดิ้ง ตุ้ยกลาง ไว้ครั้งใกล้ ลวดเกียวดีไอ้แล้ว
นี่ได้เหรอ โยมมานี่ติ
อ่า
โยมล็อกติดเลย พอเลยได้ปะเต้น้องรึงยังอ่ะ ยังรึงกองวงเดี๋ยวบองบองไว้ลึกรองดิ
บอกกลึงมา
ฮะ นี่มันปีกันดิ
ปีรวน ปี
แต่มวยน้องเรียเก่งเลย
ก็ซีเลย
อันนี้จรุอันนี้อันนี้เก่งอันนี้เรียเก่งอันนี้จรุ
อืมจะคืนคืนมูลหนึ่งคืนมาช่องหนึ่ง มาตั้งตะวัด
เอาไว้
จอมเตร มันขับโจนไปหมด ไป
อันนี้
ตึบตึบตึบลุดลุดឡើងវិញនេះគឺរូត
เชื่อม
เชื่อมเลยนะ อ่ะมานะ
อ่ะ
โอ้มูลต้องดองสนิทปิดกัน
เจอปัญหาครับผม พอดี เกลียวตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของมันหรอก มันเกลียวใหญ่กว่าเดิม ของมันจะเล็กกว่านี้นะครับ
ก็เรียตัวอย่าง
นี่ของมันตัวนี้เล็กนิดเดียว ตัวตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยครับทีนี้มัน พอใหญ่ปุ๊บ รูสลัก <laughs> มันไม่ มันอยู่ เกลียวมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะยาวขึ้นครับความหนาของตัวนี้มันจะหนากว่าเดิมนะ แล้วรูสลักเนี่ย มันใส่สลักไม่ได้ครับมันเห็นแค่ครึ่งเดียวก็ เดี๋ยวจะถอดมาเจียตรงนี้เลยนะ
วิชามานครับ
เออตรงนี้กับตรงนี้เออ
ชามาน
ไม่อยากเชื่อมนะเชื่อมขี้เกียจเจียครับ นี่ครับเจียแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตรงข้ามกันเลย กล้องไม่โฟกัส ไป แต่ก็เขาที่ไหน เราหรือ อุยอะไร รูปเรือนนะ รูปเรือนไหน มาปูน ยึดจัก
นิดหน่อย
นี่ดิ
จำไหม
นี่นะ มันเป็นสนาม นี่นะ
คุณเคย
คือ
ยิบ
มันมาสุดของ อ่าโอเคได้แล้วครับ นี่ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้าย ฝาครอบ นี่ ฝาครอบนี่จะทำพิเศษนะพิเศษตรงไหน เนี่ยหัวอัดจาระบีเนี่ย ต้องเจาะใหม่ครับเพราะว่า มันต้องอัดจากข้างหน้านี่แหละ เพราะว่ารูตรงนี้มันจะเจอลูกปืนตับที่สองนะมันก็เลยอัดไม่เข้า อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะ มีประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับหรือว่า ชาว YouTube นะครับที่ ลูกปืนรถมันแตกบ่อยนะก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้ครับไม่ห่วง แต่ก็มีคนเคยทำแล้วแหละอาจจะไม่ได้ลงคลิปมั้งหรือเปล่ายังไงไม่รู้ ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคลิปนี้นะอ่ะโอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ